มาเด้อค่ะพี่น้องค่ะตำบักหุ่งไก่ต้มน้ำปลาค่ะ มื้อนี้เป็นตำซั่วค่ะ แนวแซ่บๆน้ำลายแตกอีกแล้ว มาเด้อมาเด้อมาเด้อนี่ ตำบักหุ่งตำเอง ไข่อ่อน แบบ มักมะระขี้นก ไก่ต้มน้ำปลาบ่ได้ต้มเองหรอกพี่น้องคะ ไปซื้อเพิ่นมา <laughs> มา ซื้อมาแต่ข้างทาง อุ้ย คือสิเป็นอันสีเหนียวๆแกะยากๆละบัดนี้เว้ย บ่แม่นถึกตัวขายละบ่ สิกินได้บ่ล่ะ กระดูกแม่นางแหม <laughs> โอ้ ไก่พี่น้องค่ะ เอกอีเอกเอก โอ้ย จักเหนียวหรือจักจังใดดอก เอาบ่แม่นสิสูนให้ไก่แล้วบ่บัดนี้ เอากระดูกวางไว้ทั้งข้าง รสชาติดีอยู่เด้อ นัว แต่แอบเหนียวนิดนึงดีได้บ่ ปีก ไก่รุ่นนี่สิแม่นไก่ตีแพ้ดีได้บ่ เหนียวดีฮะ ต้องเอาไปลาบไหมไก่แบบนี้นะ แต่ว่ารสชาติดี นัว มีเครื่องในขายแยก ไม่ตับไม่ใส่อ่ะ ตับกับมุนมุน กินไข่เนี่ย แต่ว่าตุนได้แซ่บ บักฮุงกรอบดีเดียว เครื่องในกันเหนียวแสดงว่าไก่แก่ เสียใจนะจ๊ะได้ขายให้ฉันครั้งเดียวแค่นี้แหละค่ะ <laughs> บ่บอกดอกซื้อมาแต่ใส่ ถ้าอร่อยก็จะบอกต่ออยู่ อันนี้มันบ่เก๋ รสชาติดีแต่มันเหนียว รวมๆแล้วก็คือไม่เก๋นั่นแหละ ไข่อยู่แต่มะฮุงแซ่บ ตำมะฮุงตำเอง มันเลยถือปากเจ้าของ กินตับมาแข่งทำไมเนี่ย มักมะระขี้นกไหม กินกับตำบักหุ่งแซ่บๆมีคนถามเด้ ว่าไอ้กินมะระขี้นกนี่ ขมบ่ หรือแอปบ่ขมว่าสั่น ก็คืออย่างนี้นะคะขอชี้แจงอีกเป็นรอบที่100หรือรอบที่1,000ก็ไม่รู้ มะระขี้นกเนี่ยมันขมเนี่ยพี่น้องค่ะ มันขม แต่มันเป็นขมที่กินได้ ขมอร่อย อ้ายมาก ของแซ่บมันก็ขึ้นอยู่กับผู้มัก ถามหมู่เจ้าขึ้น เราขมบ่ คือมักกินกันดีแท้ <laughs> เราทั้งน้องขมทั้งกัด ก็ยังพากันมากิน อันนี้มะระขี้นก ขมแต่มีประโยชน์ ขมอร่อย ก็เลยมักค่ะ ไม่ได้แอ๊บค่ะ ไม่ได้แอ๊บไม่ขมค่ะ ขมค่ะ มีฮอดกันว่าเฮาแอ๊บบ่ขมครับ โอ้ย แอ๊บเฮ็ดหยัง แอ๊บแบบมันได้อีหยัง <laughs> แซ่บตำบักหุ่ง สูนให้ไก่แฮง เอ้า พอเอามีดกรีดแล้วคือกินดีแท้ นี่ ก็จึ้งอยู่นะ ไก่ต้มน้ำปลากับส้มตำ นี่ค่ะ ตำซั่วขนมจีนนะคะ ท่านผู้ชมค่ะ นี่จึ้งๆเลย เนื้อไก่ฉีก ว่าสิเฮ็ดบ่เผ็ด ก็เผ็ดคือเก่า ตับมุนเอเล่ ว่าพื้นไก่ มักกินตรงหนังมัน ผู้ลางคนนั่นบ่กินหนังไก่เด้ สั่งข้าวมันไก่บ่เอาหนังสิ แต่ว่าดิฉันไอซี่กินยั่ว มักกินหนังไก่ค่ะ มักแห้งด้วย นี่ หนังไก่ แล้วก็จะหาตูดไก่ก่อนทีเนี้ย โอ้ย นี่ ตูดลูกสาว นี่ เอาละ คุยตำหุ่ง มุนเอเลอยู่บ่เนี่ย ตูดไก่ใหญ่ๆค่ะ แซ่บ แต่เผ็ดอะล่ะพี่น้อง เป็นกินยากเป็นศูนย์น้ำไก่ กลับขอบบุญขอบคุณหลายๆสำหรับทุกการติดตามและรับชมสำหรับคลิปนี้ไอซี่กินยั่วไปแล้วจ้า บ๊ายบาย หนังไก่ ไปแล้ว